มีคุณยายอีกเหรอ อ๋อแม่ของแม่
บุคคลที่ถือศีลบริสุทธิ์ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานั้นหมายความว่าจิตของบุคคลนั้นรู้จักอารมณ์ จิตดวงไหนก็แล้วแต่ จะอยู่ในทางว่านักบวชหรือจะเป็นลักษณะอุบาสกอุบาสิกา ถ้ารู้จักอารมณ์แล้วมนุษย์นั้นเริ่มบริสุทธิ์ กายของเรามีมลทิน แปลว่ากายเศร้าหมอง วาจาเรามีมลทิน แปลว่าวาจาเศร้าหมอง จิตเรามีมลทินเพราะจิตเรามีความเศร้าหมองเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากอารมณ์เป็นตัวใหญ่ ความไม่เข้าใจอารมณ์ทำให้เกิดเป็นความเป็นมลทินขึ้น แต่นี้ถ้าเรามารู้จักอารมณ์แล้วเนี่ยความบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้น จึงเรียกว่าบุคคลผู้สำรวมศีล บุคคลที่กำลังจะทำศีลให้บริสุทธิ์ ในการลดละหรือปล่อยวาง จึงเรียกว่าบุคคลนั้นไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว คนธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าคนเกิดมากิน เกิดมานอนเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายไปเปล่า สืบเรื่องราวของกรรมเป็นนิจสิน เช้าสายบ่ายค่ำมีกรรมเป็นเรื่องธรรม บุคคลนั้นไม่ใช่ว่า ธรรมดาละ เขาเรียกว่าบุคคลนั้นเกิดตามกันมา แต่นี้ถ้าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมนักศึกษาธรรม สนใจธรรมนี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นนักบวช เขาเรียกว่าบุคคลนั้นกำลังจะแสดงตนเป็น อริยะบุคคล บุคคลประกอบไปด้วยคำว่าอะไรบ้าง บุคคลก็ประกอบไปด้วยคำว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าวิญญาณพร้อมทั้งจิต บุคคลนั้นกำลังจะแสดงวาระจิตของตนเอง สู่ลักษณะศีลธรรมของปัญญาธรรม จึงเกิดเป็นลักษณะอริยะบุคคลขึ้น ถึงที่สุดอริยะบุคคลจึงเรียกว่าพระอริยะบุคคล ตอนนี้บุคคลก็ดีพระอริยะบุคคลก็ดีก็สืบเนื่องมาจากคำว่าการศึกษาอารมณ์และการปล่อยวางอารมณ์ เราจึงเรียกว่าบุคคลประเภทเช่นนี้ไม่ใช่ประเภทธรรมดา จึงเรียกว่าบุคคลที่ประพฤติธรรม หมั่นศึกษาธรรม ธรรมจึงแปลว่าคุณ ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมไม่สร้างความเข้าใจกับธรรม ก็จะเกิดเป็นโทษ โทษแห่งการยึดถือ ในอารมณ์ทั้งหลายซึ่งมีฝ่ายดีและฝ่ายร้าย ดีก็ลื่นเลย ถ้าเสียเราก็เศร้า เหมือนกับเรามีพี่น้องสักคนหนึ่ง เรามีน้องสักคนหรือพี่สักคนแต่ถ้าพี่เราน้องเรานี่ไปทำอะไรเสียหายขึ้นมา ถึงขนาดถูกจับหรือจองจำเนี่ยเราเสียใจ นี่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่า อาธรรมะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่สำคัญแล้วพระเจ้าจะไม่ทรงสอนเลย หรือจะไม่มีคำว่า ศาสนาเกิดขึ้นในโลกเลย นานาแห่งคำสอนที่พระเจ้าทรงสอนไว้ ในเรื่องราวต่างๆนั้นเราในฐานะที่ทำจิต และพิจารณา ก็จะต้องสร้างความเข้าใจขึ้น ทำไมเรามีกาย ตั้งคำถามขึ้น ทำไมเราจะต้องมีอารมณ์ ทำไมเราจะต้องมีความโลภโกรธหลง และถ้าเราจะทำของตนเองอ่ะทำตนของตนไม่ให้มีกายบ้างเนี่ยทำได้ไหม ทำตนของตนไม่ให้มีอารมณ์เนี่ยทำได้ไหม ทำตนของตนไม่ให้มีความโลภโกรธหลงเนี่ยทำได้ไหมก็ลองพิสูจน์ดู เช่นอย่างเรานั่งสมาธิกันเนี่ย การนั่งสมาธินี่คือการพิสูจน์แล้ว เช่นเรานั่งทำสมาธิ กายนิ่งเฉย เหมือนกับไม่มีกาย ทำจิตเฉยๆ โดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ เหมือนกับเราไม่มีอารมณ์ แล้วก็จิตของเราเฉยๆไม่มีคำว่าความโลภโกรธหลง นั่นแหละเขาเรียกว่าเราทำได้ คือรู้ได้แล้วว่าอ๋อจิตตรงนี้สามารถจะลดจะละหรือปล่อยวางได้ ถ้าเราคิดจะทำของเรา เพราะนั้นท่านจึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นจากคำว่าปัญหากับปัญญา ปัญหาแปลว่าคำถาม ปัญญาแปลว่าคำตอบ ถ้าเราจะถามในส่วนตัดของตนเองตั้งแต่คำว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าวิญญาณ คือมันถามอยู่เรื่อยๆเราก็อาจจะมีคำตอบ เช่นสมมติว่าตาเราไปพบรูป เกิดความชิงชังในรูปที่ตาพบ เราต้องถามตาของเราดูที่ว่าทำไมเราจะต้องชิงชังเขา ทำไมก็ต้องไปเกลียดรูปนี้ มีเหตุผลประการใดจะต้องไปเกลียดอันนี้ เราพิจารณาถึงต้นเหตุสาเหตุ เราก็อาจจะมีคำตอบขึ้น เพราะความไม่ชอบใจในรูปนี้ ความเกลียดในรูปนี้ ไอ้รูปนี้มันเคยทำกับเราไว้ เราก็อาจจะมีปัญญาแห่งการแห่งตอบขึ้นถึงเขาเรียกว่า ปัญญาธรรม แต่นี้เมื่อเรามีปัญญาที่จะตอบออกมา ความตัดสินใจก็เกิดขึ้นอย่าเลย อย่าไปคล้องกรรมกับรูปนี้เลย ให้อภัยเขาเถอะ เราเป็นผู้รู้จักอารมณ์แล้วคืออารมณ์ของตา เราเป็นผู้ถือให้การให้อภัย ก็เกิดเป็นลักษณะจิตอุเบกขา เมื่อจิตอุเบกขาวจีกรรมกายกรรมก็ไม่เกิดขึ้น เพราะเกิดขึ้นจากเราถามแล้วก็เราตอบแล้วเราก็ตัดสินใจ หรือเราจะมาถามตรงๆในตัวของเราว่า เราจะมีกรรมดีหรือจะมีธรรมดี คือเราจะเดินอยู่ในคำว่ากรรมดีหรือว่าอยู่ในธรรมดี ถ้าเดินอยู่ในกรรมในชีวิตไม่หยุดยั้งนะ ถ้ากรรมเกิดขึ้นมาต้องรับนะ รับในชีวิตที่เราเกิดมานี่แหละ เราเชื่อหรือว่าเราจะเป็นมนุษย์อย่างนี้เสมอไป ในเมื่ออารมณ์ดีอารมณ์ร้ายของเรายังมีอยู่ ถ้าอารมณ์ดีๆก็อาจจะชื่นชมความเป็นมนุษย์ แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของตนเองในวันข้างหน้า ถ้าเราถามถึงเรื่องราวของตนเองที่เรียกว่าถามโลกถามธรรม ก็อาจจะเกิดเป็นความเข้าใจขึ้น